สวัสดีครับพี่น้องผมแบทบรรทมนะครับมื้อนี้พี่น้องวันนี้พาพี่น้องนะครับมาเลาะนะครับสถานการณ์โควิดก็ตามพี่น้องแต่ว่าเราก็มีความตึงเครียดเนาะเราก็ออกมาพักผ่อนบ้างนะพี่น้องแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับล้างมือเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่แมสนะครับเดี๋ยวผมใส่แมสก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่ Crystal Box พี่น้องอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับนี่นะครับบรรยากาศร้านกาแฟพี่น้องสวยๆเลยนะครับ เบิ่งแบบว่าพันมงพันไม้นะพี่น้องต้นเฟิร์นต้นหยังนะครับมันประดับประดาร้านได้สวยงามนะครับ มีมุมถ่ายรูปหลายแห่งพี่น้องที่สำคัญนะครับ รสชาติกาแฟแล้วก็พวก honey toast นะครับแซ่บแฮงพี่น้องเดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งบรรยากาศภายในนะครับโอเคครับผม นี่นะครับร้านเพิ่นก็จะมี2โซนนะพี่น้องนะโซน outdoor นะครับ outdoor คือจะเป็นบรรยากาศในสวนนี่นะครับ ในสวนแล้วก็เข้ามาในโฮมนะพี่น้องมันดู ตกแต่งสไตล์แบบมินิมอลนะเพิ่นๆนะครับ ส่วนด้านในพี่น้องนี่นะครับสไตล์ loft นะครับ modern loft สวยๆเลยพี่น้อง ข้างในจะเป็นโซนแอร์นะครับ ด้านในเขาสามารถสั่งอาหารข้างในได้นะครับแล้วก็จะมีห้องพักพร้อมนะครับ มีห้องพักให้บริการพร้อมนะครับอยู่นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง มุมถ่ายรูปหลายแฮงพี่น้องผู้ใดมานะครับ แนะนำนะครับ พี่น้อง น่ามาเช็คอินนี่เลยนะพี่น้องมึง
ของว่านกับวิชาด้วยล่ะ
ที่ พากันลุมยังกัน
มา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  ฮันนี่โทส
Honey toast นะครับ
บาร์คอฟฟี่ บานอฟฟี่เหรอ
บานอฟฟี่นะครับฝั่งนี้
สมให้ไว้หมากอย่างว่าบาด
<laughs>
ไม่แบบกินอันนี้ จะนั่งมาบักเมาอะเมาอีหลี
บานอฟฟี่หมักเมา
เมา
เอาละครับพี่น้องตอนนี้นะครับกำลังกลับบ้านพี่น้องเบิ้ง ฝนตกโคตรแห้งนะครับข้างนอก
วันนี้อยู่บ้านปากปวนนะ
อยู่พิกัดบ้านปากปวนพี่น้องเสียกาขอนแก่นพี่น้องเบิ้งดูพุ่นนะ รถคือจอดแบบเป็นทางอ่ะพี่น้องหลายสิบคันเลยครับเบื้องข้างหลังผมก็เต็มเลยนะ นี่พี่น้อง รถนี่วิ่งไม่ได้เลยครับต้องจอดกันเลยเพราะว่าลมแห้งแล้วกับฝนแห้งๆนะครับ